สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มามามื้อนี้สาวดอยสิพามาเบิ่งสวนผักของสาวดอยเนาะค่ะ สวยงามค่ะนี่คือใบแมงลักหรือผักอีตู่เฮานั่นเองนะคะ ก็คือปลูกเองใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะก็คือขี้งัวขี้ควายนะคะ ขี้ของ <laughs> น้องบุญโชคน้องน้ำเพชรนั่นเองนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะนี่ค่ะ มีผักอีตู้นะคะ ผักสะระแหน่ผักเสริมเนาะค่ะ หรือบ่ซั้นก็ผักแพรวพริกพวกนี้ที่เรากินประจำเนาะค่ะบ่ได้ใส่แบบบ่ต้องไปซื้อเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาตินะคะภูมิใจอย่างแรง <laughs> ดีใจเนาะค่ะ นี่แหละก็คือความสุขของเรานำเนาะค่ะที่เราสามารถเฮ็ดได้นะคะ ปลูกกินเองโดยที่ไม่ต้องซื้อด้วยนะคะนะคะ และที่สำคัญก็คือเราบ่ต้องใส่สารเคมีนะคะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติของเราก็งามได้คือกันเนาะค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งสวนนำกันเนาะค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดสวนเนาะค่ะ มีหลากหลายเนาะค่ะมื้อนี้ ธรรมชาติสวยงามเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยก็งาม งามได้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ อันนี้ก็คือสวนผักของสาวดอยเด้อค่ะ เป็นอะไรคะ มุดรั้วเข้าไป อยากแบบให้เบิ่งแบบธรรมชาตินะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ลงมือเฮ็ดเองนะคะรั้วนี่ก็ได้ ที่เข้ามามื้อนี้ก็คือจะมาเนาะค่ะ พี่น้องมาเบิ่ง ผักที่ปลูกไว้มันก็คือฝนตกใส่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ ก็คือเริ่มที่จะมี มีหญ้าค่ะ เริ่มสิ มีหญ้าเนาะค่ะ สิพากันมาถอนหญ้าเบิ่งเด้อค่ะ หญ้านี่ขึ้นหลายหลาย นี่แหละค่ะ อันนี้นะเบิ่งค่ะ ฟักทองเนาะค่ะ มีหลากหลายนะคะมีแตงแต่ว่ายังยังไม่ได้ขึ้นค่ะสาวดอยจ้ะภูมิใจอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวก็ตั้งกล้องคักๆก่อนเด้อค่ะกล้องจะเบี้ยวจักหน่อย นี่แหละค่ะ ภูมิใจในฝีมือเจ้าของค่ะ เพราะเพราะว่าเนี่ยก็คือ เริ่มขึ้นเขียวแล้วค่ะนี่เยอะแยะมากมาย เฮาปลูกกินเองบ่ต้องซื้อแล้วก็เป็นธรรมชาติเฮ็ดให้เฮามีความสุขนำนะคะ โอ้คงสิใช้เวลาเฮิงแล้วค่ะมันนี่หญ้ามันขึ้นเฮาก็สิ แล้วโดยจะเข้ามาถอนถอนหญ้านะคะเดี๋ยวไว้ได้ผลผลิตแล้วสิมาถ่ายทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเด้อค่ะ ความสุขที่เฮาได้เห็นเนาะค่ะ จะให้เบิ่ง สวยบ่ค่ะสาวดอยเป็นเป็นปลูกปลูกผักผักอีตู่หรือใบแมงลักได้งามเลยค่ะ <laughs> ยอดกับอีกกลุ่มหนึ่ง <laughs> สำเร็จ สวยงามสำเร็จค่ะก็มีความ ภูมิใจดีใจนี่ค่ะหลายหลายผู้ใดอยากได้มาเอาไปกินเด้อค่ะ เฮาปลูกแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะรู้จักแบ่งปันด้วยนะคะ ก็คือสิบ่ได้แบบขายดอกค่ะเพราะว่า บ่ได้ปลูกแบบขนาดนั้นนะคะที่เฮาสิที่เฮาสิปลูกขายเฮาจะต้องตั้งใจเด้อค่ะ ตั้งใจแฮงๆ ใส่ปุ๋ยเนาะพูนพรวนดินดูแล แต่สาวดอยนี่ก็คือปลูกเพื่อความสุขนะคะนี่ค่ะเนี่ยปลูกไว้กิน ถ้าหลายแน่เขาก็แบ่งไปให้ เพื่อนบ้านด้วยเด้อค่ะ แบ่งปันกันไป โอ้ยฮ้อน เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวก็สิถอนนะคะเข้ามาแบบถอนหญ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ นะคะ เอาไว้ให้เป็น หมากเป็นผลอันนี้เพิ่งเพิ่งหากะสิปลูกเด้อค่ะเพราะว่าจอดอย แบบว่าเราประหยัดน้ำวิธีการประหยัดเราปลูกจนช่วงที่หน้าฝนเนี่ยฝนตกมาเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ใช้น้ำส่วนตัวเลยแต่ถ้าวันไหนฝนมันไม่ตกเราก็จะต้องเอาน้ำส่วนตัวมาลดนะคะประหยัดค่าน้ำด้วยนะคะอยู่แบบพอเพียงนะคะ สวยงามแล้วก็มีความสุขด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนะคะสาวดอยก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจด้วยค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนะคะบ้านพี่เมืองน้องฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาและก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดนะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะในทุกๆเรื่องเด้อค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านเลยนะคะเบิ่งเด้อค่ะนี่คนเฮานี่อยู่แบบพอเพียงเด้อค่ะบ่จำเป็นเด้อค่ะที่เราจะต้องไปใช้เงินนะคะอยู่ให้ได้นะคะบางอย่างอย่างผักเขาก็ปลูกกินนะคะในที่ของเราเองมีความสุขแต่ดินตรงนี้นะดินงามค่ะผักสีงามเขียวเลยเนาะค่ะเขาก็ในประหยัดได้กับประหยัดเนาะค่ะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เนาะค่ะนะคะปลูกผักกินเองก็สามารถให้เราอยู่ได้และก็มีความสุขด้วยนะคะนะคะนี่ค่ะอยากเอามาอวดซื่อๆนะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะปลูกยังไงให้ผักงามปลูกไปได้ให้มีความสุขเนาะค่ะแต่ว่าทุกอย่างสะดวกก็ว่าอาจจะเกี่ยวกับดินด้วยเนาะค่ะไปแล้วค่ะค่อยพบกันเนาะค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ